อ่อมเนื้อพี่น้องอ่อมเนื้อเศษครับ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องอันนี้สูตรผมเด้อสูตรลูกอีสานพลัดถิ่น Channel ครับ อันนี้ก็ใส่ลงไปใส่ ลงไปล้วน แล้วใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้พี่น้องเห็นบ่ ใส่ เผ็ดๆจักหน่อย อ่อมเนื้อมันจังแซ่บ ล้วนให้เข้ากันก่อนครับ ล้วนให้เข้ากันก่อนแก๊สก็บ่ค่อยแห้งปานใด ครัวบ้านๆครับผม เฮ็ดกินง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาแดกน้ำจักหน่อยครับ อ่า คนๆให้เข้ากันก่อน ล้วนให้เนื้อสุกเข้ากันก่อนครับค่อยปรุงค่อยใส่ผัก ปล่อยไว้ ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องให้เนื้อสุกก่อนครับเพราะว่าเนื้อเนื้อเศษนี่มันเป็นเนื้อสารพัดส่วนนะพี่น้องมันหยาบ ผักเขาก็มีแหละพี่น้องผัก เห็นบ่ ผักอีตูลาวแล้วก็ ผักชีลาว บักเขือ ผมใส่ใบกะเพราหน่อยนึงเพิ่มความหอมครับ ใส่รสดีจักหน่อย เพิ่มความนัว หอมแล้วพี่น้องอู้หอม หอมเนื้อครับ กินเนื้อออกเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยไว้จะข้าวก่อนให้มันเปื่อยๆจะข้าว มันก่อนพี่น้อง เดือดแล้วครับ ใส่ผักที่สุกยากไปก่อนเด้อพี่น้องบักเขือผักมันสุกยาก ใส่ลงไปเลยโอ้ออมใส่ผักได้หลายครับจังแซ่บ ใส่น้ำล้างโคกจังหน่อยพี่น้องอืมมีน้ำออจ้อพอได้สด อุ้ยอุ้ย นี่แล้วครัวบ้านๆครับ กับข้าวบ้านๆกับข้าวบ้านเฮาแซ่บแซ่บที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ค่อยมาปรุงครับให้น้ำเดือดจักข้าวก่อน ปิดฝา น้ำกำลังเดือดครับ อุ้ยพี่น้อง ได้กินเนื้อบ่หอมเนื้อครับหอมหอม ปิดไว้ก่อนจะข้าว นี่ผักครับ ผักผมเตรียมไว้ ใส่ผักได้หลายโลดพี่น้องอ้อมมันจังแซ่บ ผักตามที่เห็นเลยพี่น้องพี่น้องมักใส่ผักหยังก็ใส่ไปเลยครับสูตรไผสูตรมันครับ เอาแซ่บปากเจ้าของล่ะพี่น้อง แซ่บปากเจ้าของแล้วเนาะมันจังคักเนาะ หอม เต็มหม้ออาญะเลยพี่น้องเอ้ย เมนูวันเสาร์เมนูวันหยุดครับ อุ้ยหอมหิวเข่าวได้บาทนี่ซีมก่อน อืมแซ่บพี่น้อง ใส่ผงนัวจักหน่อย อืม อย่าอย่าใส่หลายครับพ่อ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 อุ้ยบอกว่าพ่อ <laughs> อุ้ยแซ่บ อืมเติมจักหน่อย เฮ็ดกินง่ายๆโลด อ่อมนี่ก็สูตรไผสูตรมันจังว่าล่ะพี่น้องมันจะ เอาแซ่บปากเจ้าของครับ อย่าสินักเข้มปานใด คันเฮ็ดเข้มแล้วคนอื่นเขา กินนำบ่ได้ อืม ปิดฝาไว้จักคราว ได้ที่แล้วมั้งครับ อู้เดือดบุบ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 เลยพี่น้องผมนี่ใส่ผักแล้วครับ ใส่ผักลงไปเลยบาดนี้อุ้ยหอมครับอุ้ยพุ่นน่ะ เต็มหม้อเอเล่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อหลายเติบอยู่นี่ อืม ใส่ผักลงไป บ่ต้องตัดต่อดอกครับเอาแบบนี้ล่ะ อืม ให้ผักยุบก่อน บ่ต้องใส่น้ำหลายเพราะว่าน้ำผักมันสิออกเองครับ รอผักยุบพี่น้อง เปิดเบิ่งพี่น้อง พอยังโอ้ น้ำกำลังเดือดโอ้พอดีเลยครับนี่ เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วครับบัดนี้ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องคันไผที่ใส่ข้าวคั่วก็ใส่ได้ครับนี่ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ ปิดแก๊สเลยพี่น้องนี่ผมว่าสิใส่ข้าวคั่วครับ ออมใส่ข้าวคั่วจักหน่อยมันจะหอมครับ อู้หอมข้าวคั่วเด้อบัดนี้ อืม เข้ากันพี่น้องเอ้ย หอมข้าวคั่วแล้วครับบัดนี้ อืม มาพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วครับ ออมเนื้อเศษแล้วว่าออมเศษเนื้อครับใส่ผักได้หลาย มาพี่น้องมาเอาถ้วยมาพายจิบเขามาได้กินข้าวนำกันครับ